ถ่ายใกล้เดี๋ยวก็อ้วนหรอก
อ่า สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจชูช่วยนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ครับอ่าทางฟาร์มยินดีต้อนต้อนรับทุกท่านนะครับ อันนี้เป็น อ่า ฟาร์มเป็นฟาร์มที่เริ่มต้นจากการเลี้ยงแพะเนื้อลูกผสมนะครับ แล้วก็ตอนตอนตอนแรกก็ไป ไปศึกษาไปไปเรียนปริญญาอยู่นะครับ แล้วก็ทีนี้พอจบมาก็เลยมาปรับปรุงเปลี่ยนเป็นเลี้ยงแพะนมนะครับ แต่ว่าในส่วนของแพะเนื้อก็ยังมีอยู่ด้วยครับ คือ ประเด็นแรกที่เลี้ยงแพะนมนะครับ คือคิดว่าอ่า รายได้เราได้ รายวันนะครับ แล้วก็สามารถ ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ได้หลาย ๆ อย่างครับ อย่างเช่นโลชั่น สบู่ นมพาสเจอร์ไรส์โยเกิร์ต อ่าแชมพูหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟาร์มนะครับ ตอนนี้มี ได้ ของอาจารย์ที่ มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เพื่อทดสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะครับ แล้วก็ สูตรอาหารต่างๆนะครับ ได้ได้ได้ช่วยให้อาจารย์เข้ามาช่วยขับเคลื่อน ให้ผลผลิตทางฟาร์มนี่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแม่แพะนมที่รีดนมอยู่ตอนนี้ ยี่สิบ แม่ครับ แล้วก็มีแม่แพะเนื้อลูกผสม